สวัสดีครับ สวัสดีนะครับผมวันร้านเบนซ์ออดิโอนะครับผมอำเภอสุวรรณภูมินะครับจังหวัดร้อยเอ็ดครับผมมื้อนี้นะครับสิมารีวิวนะครับเป็นตู้ลำโพงมือสองนะครับนี่ครับ ตู้ของมาใหม่นะครับ ตัวนี้เป็นตู้เทอร์โบนะครับเทอร์โบหนาโค้งนะครับ เป็นตู้ของค่าย WSS นะครับผมอุดรธานีนะครับนี่ครับ ตู้สวยนะครับนี่เบิ่งโลโก้นะครับนี่ครับ WSS นะครับ ตัวตู้ตัวนี้นะครับ งานนะครับรายละเอียดก็สิเป็นตะแกรงปั๊มนะครับ เป็นตะแกรงปั๊มกระด้านในนะครับ มีฟิลเตอร์นะครับ ผมมีฟิลเตอร์ ด้านข้างนะครับ ผมหุ้มด้วยขอบเหล็กนะครับมึงขอบเหล็กนะครับ ขอบเหล็กนะครับ ผม แล้วก็สีระเบิดนะครับ ผม แล้วก็ทางข้างบัดนี้ นี่ครับทางข้างก็จะเป็นหูจับเหล็กครับหูจับเหล็กนะครับ ตู้ละ4ตัวนะครับตู้หนึ่งมี4ตัวนะครับ แล้วก็ด้านหลังครับ ผมด้านหลังก็จะเป็นสเปคอนนะครับ นี่ครับสเปคอนแบบนี้นะครับ มีสเปคอนให้เรียบร้อยนะครับ ด้านในกับมีสายลำโพงให้เรียบร้อยนะครับ ตัวนี้นะครับ มีของมาหนึ่งเบอร์4ใบนะครับนัดมานี่ครับเดี๋ยว นะครับ ตัวนี้มีของมาหนึ่งเบอร์4ใบนะครับ ผม นี่ด้านข้างนะครับ สภาพนะครับ ผมสวยทุกใบนะครับ เพราะว่าเพิ่นเอามา turn ตู้นะครับนี่ เพิ่นเอามา4นะครับ turn กลับไป12นะครับ ผมนี่ครับ ผม เอามา turn ตู้นะครับ สภาพสวยทุกใบนัดไอเอาใครพร้อมมาคันนี่ข้าวเดียวเด้อนัด กิมต้นไปก่อน นะครับมีตั้งเบิร์ดอยู่4ใบนะครับ ผมขอมามานี่นะครับ ราคานะครับ ผมขายอยู่ใบละ2,500 บาทนะครับ ผม ใบละ2,500 บาทนะครับ เทอร์โบ18 นิ้ว ตู้ละดอกนะครับ ผมเป็นของ WS นะครับซาอุดรธานีนะครับ ผมนี่ครับ ตัวนี้นะครับ ราคาตู้ไม้นะครับ ผมจะตกอยู่ใบละ4,500 บาทนะครับ ผมตู้ไม้มือหนึ่งนะครับ ใบละ4,500 บาทนะครับ แต่ว่าตัวนี้นะครับ มือสองนะครับกับประหยัดไปเลยครับ2,000 บาทนะครับ สภาพโดยรวมกับ ผมตีให้ประมาณ98% นะเพราะว่ามันถลอกแค่นิดๆน้อยๆครับนี่ แค่นิดน้อยครับ แล้วก็ที่เหลือก็เป็นซ้ำของไม้นะครับนี่ครับด้านในนะครับ ด้านในไส้ดอกนะครับ ผมก็สิเป็นนี่เขาก็ ยังไงล่ะซอลองไว้ให้พร้อมนะครับเราอีกอย่างหนึ่งนะครับ เดินเป็นที่นัดด้วยครับนี่ มันเป็นที่นัดนะครับ ใส่น็อตเบอร์8นะครับหรือว่าเป็นน็อตหกเหลี่ยมนะครับขันเข้าไปนะครับ เป็นน็อตเป็นที่นัดนะครับ หรือว่าท่านใดว่าอยากขันที่นัดก็ งับหูไม้นะครับแล้วก็ขันสกรูได้เลยนะครับ นี่ สายลำโพงมีให้เรียบร้อยนะครับ ด้านในตัวนี้นะครับ จะเป็น pot นะครับ ผมเป็น pot นะครับ เพื่อให้อากาศมันระบายได้นะครับ เพื่อว่าบ่ให้ดอกมันขาดทั้งทีนะ ก็ดังดีนะครับ ตัวนี้ดังดีอยู่คนว่านี่ ครับมันก็สิโค้งลงมานี่นะครับก็สิมาที่นะครับผม แล้วก็นี่ครับด้านในก็จะเป็นเทอร์โบหนาโค้งนะครับ ใบละ 2,500 บาทนะครับ ผมมีอยู่4ใบนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับ สนใจนะครับโทรเข้ามาติดต่อสอบถามนะครับ เบอร์โทรนะครับใต้คลิปนะครับ ผมแล้วก็สิมีตู้อันนี้เป็นตู้แผ่นดินไหว นะครับ ตู้แผ่นดินไหวตัวนี้มีทั้งเบิดอยู่ 2 4 6 8 10 12ใบนะครับผม มีเข้ามาถึงเบอร์12ใบนะครับสภาพนี่ครับเบิ้งเด้อ นะครับสภาพแบบนี้แหละ สวยๆนะครับผมตัวนี้ใบละ 1,750 บาทนะครับผม 1,750 บาท ตะแกรงเล็กนะครับนี่เป็นตะแกรงเล็กขอบเล็กนะครับสีระเบิด หูจับเล็กคือกัน หูจับเล็ก นะครับหูจับเล็กคือกันนะครับนี่ครับมีทั้งเบิดอยู่12ใบนะครับผม12ใบขายใบละ 1,750 บาทนะครับผมราคานี่บ่มีส่วนลดนะครับรับเองกันราคานี้นะครับสำหรับลูกค้าท่านใดให้ผมส่งนะครับค่าส่งนะครับมีค่าส่งปลายทางนะครับนี่ แต่ว่าผู้ใดมารับเองนะครับนี่ครับ ได้ใบละ1,750 บาทนะครับคู่หนึ่ง3,500นะครับนี่ครับ ราคานี่พิเศษสุดๆแล้วครับ ตู้นะครับผมรายละเอียดตู้นะครับตัวนี้จะเป็นตู้ของ ซางน็อตนะครับผม แผ่นดินไหวของซางน็อตนะครับนี่ครับ แผ่นดินไหว18นิ้วช่างน็อตนะครับ ตัวนี้ เจ้าของเดิมนะครับผมถอดลงมาจากรถแห่นะครับนี่ครับผมถอดลงมาจากรถแห่นะครับได้มา12ใบนะครับ ครับผมสภาพสวยงามครับสภาพก็ถือว่าสวยนะครับ คุ้มผ่าไว้ครับยานฝนตก นี่ครับ18นิ้วนะครับผมแผ่นดินไหวนะครับ เป็น18นิ้วแผ่นดินไหว มีทั้งเบอร์12ใบนะครับผมใบละ 1,750 บาทนะครับผมนี่ครับสำหรับลูกค้า FC ท่านใดนะครับรับชมคลิปนี้แล้วนะเกิดความสนใจอยากได้นะครับผมก็โทรเข้ามาติดต่อสอบถามนะครับโดยตรงกับผมเลยนะครับเด้อนะครับเบอร์โทรผมถิ่มไว้ใต้คลิปนะครับแล้วก็สิมีนะครับเอฟฮอนนะครับนี่ครับ ตัวนี้เป็นตู้เก่านะครับเอฟฮอนนะครับเหลืออีก2ใบนะครับ ตัวนี้ขายอยู่ใบละ 1,700 บาทนะครับผมราคาพิเศษเลยนะครับ 1,700 บาทนะครับผมเอฟฮอน นะครับอีทออดิโอนะครับผม ขอบเล็กนะครับไม่อาแท้นะครับสีระเบิดนะครับมีอยู่2ใบนะครับผมใบละ 1,700 บาทนะครับผมแล้วก็ สีมีเอ็มพอดนะครับเอ็มพอดตัวนี้โอ้ยเอ็มพอดตัวนี้ดูโดนแล้วนะครับ ครับมี4ใบนะครับสำหรับตู้เอ็มพอดนะครับตู้ซึนามินะครับผมเอ็มพอด18 นิ้วนะครับผมนี่ครับ มีอยู่4ใบให้ใบละ 1,650 บาทเอาไปเลยครับอ่ะมันโดนแล้วนะครับนี่1,650 บาทนะครับมีอยู่4ใบนะครับผมส่วนเอพอนนะครับ 1,700 บาทนะครับผมส่วนตัวนี้เทอร์โบหน้าโค้งนะครับ 2,500 บาทนะครับผม 2,500 บาทนะครับแผ่นดินไหวนะครับผม1,750 บาทนะครับผมอ่ะ นะครับคลิปนี้นะครับรีวิวตู้ย้ำมาแรงสกอนนะครับก่อนปิดร้านนะครับผมก็ FC ลูกค้าท่านใดนะครับสนใจนะครับโทรเข้ามาติดต่อสอบถามได้เด้อครับเด้อนะครับผมนี่ครับเบอร์โทรร้านเบนออดิโอนะครับอำเภอสุวรรณภูมินะครับจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับผม083นะครับ343 2737นะครับผม083 343 2737นะครับผมฝากไว้น้ำแน่นะครับเด้อแล้วก็ผู้ใดรับชมคลิปนี้แล้วนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามไว้นะครับผมพอกันไหมนะครับคลิปหน้านะครับผม ซ้ำนี่ก็สวัสดีครับ